เลยเชยคางขึ้นสุด มา
เออ อันนี้แบบเป็นงาน Red Sea
เท่าไหร่แล้วคนดูเท่าไหร่ละ
คนดู โอ้ตั้งหกเจ็ดพันเจ็ดพัน
อืม
เจ็ดพันเออ นี่ไง เออ ใช่ กลับมาซาอุดิอาระเบีย
ใส่เสื้อตัวเดิม อิมรานอิมราน
ใส่เสื้อตัวเดิม
hello อิมราน
ไหนอะอิมรานมาเหรอ เออ hello
อิมราน hello
อ่ะเดี๋ยวเราจะมี translator มาด้วยแนะนำ
อ่ามี
เฮ้ยเออใช่
translator
translator ที่ชื่อ ฟ้า
Hello, hi guys.
หลายๆคนคุ้นหน้า
ใช่
I will be translating everything here
อ๋ อ
as much as I can.
เป็นแบบว่าหนึ่งในทีม Be On Cloud ไปแล้วตอนนี้
ใช่ใช่ใช่
Wow, yeah.
เย้
Yeah.
เย้
<laughs>
อ่ามา
เรียกว่าเป็นพิธีกรภาคสนาม เพราะว่าวันนี้เราเรามางาน Red Sea ใช่ไหมแล้วพาแมนสวงอย่างปีก่อนนะยังพูดเล่นอยู่เลย
พี่ถือให้ไหมอ่ะดีกว่า
โอ้รู้สึกดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นไหมเออพี่ถือให้เป็นขาตั้งกล้องให้มา
โอ๊ย
อ่า
คือปีก่อนอะเอาจริงเรามาเทศกาลเนี่ย เป็นครั้งแรกที่แบบว่าออกมา จากงาน in-house ของ Be On Cloud แล้วก็แบบมาพูดเล่นเลยว่าแบบเฮ้ยเรามาเทศกาลหนังอะแต่เราไม่มีหนังว่ะเฮ้ยงั้นเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวเราเอาหนังมาด้วย ตอนนั้นพูดเล่นตอนตอนตอนนั้นคิดเล่นๆเออ
เฮ้ยพี่คิดจริงจังพี่คิดจริงจัง คือถ้าอยากมางานหนังก็ต้องมีหนังถูกปะไปครั้งแรกมันเข้าใจได้แต่ครั้งหลังๆต้องมีหนัง
เออ ใช่
Wow.
เออ
So actually they were like so excited because last year, which was the Red Sea International Film Festival twenty twenty-two, and it was like their first time here, and they were like so inspired that they're here at the film festival, but they didn't have the film yet. They're only the series, right? So they feel like, wow, it's time to make a movie, a film. So they're here again. Yay!
เฮ้ยดีว่ะมีเครื่องแปลภาษาที่อย่างเงี้ยดี
แต่ตอนนั้นพูดเล่นนะ ตอนนั้นตอนนั้นคิดเล่นๆจริง เราก็บอกกับพวกแบบสื่อไปว่าแบบบอกกับสื่อของนี่นะว่าแบบเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวเราพาหนังมา
พาหนังมาเดี๋ยวมาให้ดู
เออ เออเดี๋ยว เดี๋ยวมาให้ดู แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรอ่ะ
Wow, so you were kidding.
เออใช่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 
Wow. He was just kidding, actually.
จริงจริง
But were you kidding at that time?
คิดจริง
Kidding.
คิดจริง
<laughs>
เพราะอยากมางานหนังอีกมันก็ต้องครั้งแรกเรามาไม่มีหนังเข้าใจได้แต่ครั้งสองก็ต้อง
จริง
Mm,
มีนะ
เออ
อืม
right.
อ่ะแล้ววันนี้เราจะมี
ใช่
Meet and Greet กันครั้งแรกที่นี่นะครับ
ใช่ใช่ใช่
Yes.
Little Asia
And yeah, actually, what's even more exciting this year is there's going to be a meet and greet event for all the fans.
actually
Yay! At Little Asia.
ใช่
ต้องเต้นต้องเต้นลีดด้วยใช่ไหม
ใช่เหรอ
คือ Little Asia เพราะว่าปีนี้
อันนี้ตื่นเต้นไป
ปีนี้เอ่อปีนี้เป็นครั้งแรกที่ที่เราจะได้แบบ meet and greet กับแฟนๆที่นี่
ใช่ครั้งแรกตื่นเต้น
อ่า
อยู่ในโซนที่เรียกว่า Little Asia ก็จะมีตามชื่อเลยครับ
ใช่
Little Asia ก็จะมีอะไรที่เกี่ยวกับเอเชียเยอะแล้วก็มีเอเชียจากเราก็คือแมนสวงไปด้วย
มีตัวแทนจากเอเชียของเราก็คือไปด้วยคือพวกเรา
ใช่ ใช่
ครับ
นั่นเอง
So be there, everyone. They're expecting to see you all at Little Asia because we're the representatives of Thailand.
โอ้
Thailand. <laughs>
จริงๆถ้ามีแอนโทเนียมาด้วยก็จะ
เฮ้ย
ใช่ไหม
แบบใช่เลย
Yeah.
ไทยแลนด์
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนไปเจอกันที่ Little Asia วันนี้กี่โมงครับพี่กิฟต์กี่
ใช่
กี่โมงครับ
โมง
Little Asia.
Little Asia Meet and Greet กี่โมงนะครับ
ใช่ เป็นไทยเที่ยง
ไม่เราพูดเวลาที่นี่
อ๋อ
อ่ะเพราะฉะนั้นเราเจอกันวันนี้ eight พี เอ็ม
So meet you guys there at Little Asia at eight p m and we're gonna have fun together, right?
ใช่
ก็เลย
อยากเจอทุกคนมาก
แล้วก็บอกว่าต้องให้ให้ไปดูรายละเอียดใน
เพราะว่าแบบว่า
Little Asia ได้นะครับ
yeah อยากเจอทุกคนมากๆเพราะว่านี่คือปีที่สองแล้วที่มาเพราะว่ารู้ว่าทุกคนเตรียมตัวมาแล้วจะได้เจอพวกเราพวกเราก็เตรียมตัวเหมือนกันแหม
ตื่นเต้นเพราะว่า
แต่ตอนนี้มายภาคภูมิหิวมากดูรู้เลย
หิวมาก
เอาเลยเอาเลยครับ
กลืนน้ำลายกลืนน้ำลายก่อน
อืม
แต่ว่าแต่ว่าบรรยากาศครั้งนี้คือเจ๋งมากเพราะว่าการ์ดคือแบบ
ปลาหมึก เปรี้ยวเวอร์
เขาแบบทำงานกันแบบว่า สุดคูล
การ์ดบอก
ให้แอบดูให้แอบดู
การ์ดบอกจะพรางตัวทีแรกเขาบอกจะพรางตัวเมื่อวานเขาใส่สูทวันนี้เขาจะพรางตัว
นี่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 
Mm.
นี่ดูการ์ดคนนี้
อร่อยมากผมไม่ยุ่งนะ
จะบอกว่า การ์ดนี้คือเป็นระดับโลกหมดเลยคราวนี้แบบว่า
Mm.
ยิ่งใหญ่จริงๆ
เออ
Import import
We are like secured by this professional world-class guards, and they are very, very like cool
ใช่
and strict
and very protective and strict. Yeah, and cool at the same time.
แล้วก็ แล้วก็ครั้งนี้รู้สึกดีมากเพราะว่าคือเราดูจอห์นนี่เดปมาตั้งแต่เด็กไงแล้วทีเนี้ย
Mm.
เขาไปตามเทศกาลหนังใช่ป่ะแล้ววันเนี้ยเรามายืนเทศกาลหนังเดียวกับจอห์นนี่เดป
Mm. Wow, the same stage with Johnny Depp. Can you imagine?
ใช่แล้วที่สำคัญอุ้ย ใส่ดีออเหมือนกันนะครับ
<laughs> ใช่เพราะจอห์นนี่เดปก็เป็นแฟนของ
ใช่ใช่ใช่
Dior เหมือนกัน
ใช่
ค่ะ
ก็นั่นแหละย้ำกันอีกทีนะครับอย่าลืม
So be there at Little Asia. And for those of you who like to know more information, visit Little Asia on Instagram.
อะไรอ่ะ
It's a page.
ปลาหมึกหูเออ ใช่
And see you guys at eight.
สั่ง
Bye.
See see you guys, hope to see you soon. See you. Let's eat, let's eat. ปั๊บ ยิ้มได้ยิ้มนี่